สวัสดีครับ พวกเราทีมงานเศรษเสือนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เรามาปลุกเสกรุ่นมหาเศรษฐีรวยสมปรารถนารุ่นแรกของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ
ครับผม
นี่วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาสร้างตำนานนะครับปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นกันนะครับ งานนี้นะครับ พวกเราใส่ใจนะครับทุกขั้นตอนนะครับ มวลสารที่เข้มขลังหายากนะครับ แล้วก็การพรีเมียมของพระแต่ละองค์เราใส่ใจทุกขั้นตอนทุกองค์ด้วยโรงงานขั้นเทพนะครับโรงงานขั้นเทพว่าไงบ้างครับรุ่นนี้
ครับสวัสดีครับนะครับพระรุ่นนี้นะครับทางผมก็ได้รับผิดชอบในการผลิตให้ทีมงานสิบเอ็ดเสือนะครับ
อ่า
ครับผม
เป็นพระที่ถือว่าเป็นพระที่ดีที่สุดของปีนี้นะครับ
สุดยอดครับการันตีฮะการันตีฮะ
ทั้งมวลสารนะครับทั้งความสวยนะครับนะครับ เป็นพระที่ดีที่สุดนะครับทำยากมากนะครับ
ตั้งแต่ต้นปี
มวลสารหายากมากนะครับ จีวรนะครับ เกศาทุกสิ่งทุกอย่างได้รับจากพระอาจารย์นะครับ
อาจารย์เนาะ
ได้รับโดยตรงเลยนะครับมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
โดยตรงเลย
วันนั้นวันโกนพอดี
มีเกศานะครับ มีจีวรนะครับ มีผงลบกระดานนะครับ
ไม้มงคลไม้มงคล
แล้วก็มวลสารไม้มงคลอีกนะครับนะ
อืมสุดยอด
หลายๆอย่างนะครับ
พูดถึงเกศาวันนั้นเรามากราบพระอาจารย์เป็นวันโกนพอดีครับ
อ่า วันโกนพอดี
พระอาจารย์บอกว่าไปตามท่านเจ้าอาวาสมาโกนเลย
<laughs> อ่า
ปลงผมให้เลยนะครับ
ผมผมไม่เลย
ครับใช่
เออ
วันนี้อาจจะหลักร้อยวันหน้าอาจจะหลักล้านนะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
อย่าลืมนะพระนี่คือพระอนาคตนะครับ แล้วเราก็ใส่ใจทุกอย่างชัดเจนนะครับ การกระบวนการการปลุกเสกที่อลังการและเป็นครั้งแรกเป็นของของปีปีนี้เนี่ยเป็นทีมแรกเลย
ใช่
อืม
แรก
ที่
ได้เลย
พระ
ทำใหญ่ที่สุดนะครับ
พระแรงต้นปี
อ่าพอแรงต้นปีนะครับนะ
อ่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ยอดไม่พอด้วยยอดไม่พอเลยยอดไม่พอเลย
ใช่ใช่นะครับ ก็ทีมงานใส่ไลฟ์พี่ๆศูนย์จองก็มานะครับ สร้างตำนานร่วมกันนะครับ งานนี้นะครับห้ามพลาดนะครับว่ามีอะไรฝากพี่ๆแฟนเพลงไหม
อ่า ก็กราบนมัสการนะครับกราบ
ลุยหน่อย
อ่า
ขอบพระคุณนะครับพระหลวงพ่อสุริยันนะครับโคสปัญโญแล้วก็
ครับ อ่าครับ
พระอาจารย์ไก่นะครับท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธวนาราม
ครับ ที่มอบเนาะที่เมตตา
ที่ให้โอกาสที่เมตตา
ทีมสิบเอ็ดเสือ
นะครับทีมสิบเอ็ดเสือแล้วก็ขอฝากผลงานทีมงานสิบเอ็ดเสือไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลงด้วยนะครับนะครับทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่
เอฟ ซี เอฟ ซีด้วย
อาจารย์นะครับอาจารย์คัมภีร์นิวนะครับที่มา
ครับ
เป็นสื่อมวลชนให้เราในวันนี้นะครับอาจารย์อนุชานะครับ
ครับผม
ทรงศิรินะครับ
ครับ
ที่มาเป็น นักข่าวของเราวันนี้นะครับผมเพื่อเผยแผ่บารมีพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย
ครับ ไว้แผ่ไปด้วยกันครับผม
ให้โด่งดัง กว้างไกลนะครับให้พี่น้องรู้จักนะครับจะได้มาร่วมทำบุญด้วยกันเยอะๆนะครับผม
ครับ ครับ ใครว่างก็มาเที่ยววัดเนาะมาชมบารมีท่านนะครับมา
ใช่ครับมาชมเลยครับ
ศาลาไม้นะครับ
พระอาจารย์บอกว่ายังมีสาธารณประโยชน์อีกจะทำอีกเยอะเลยพี่
ใช่ใช่สุดยอด
อยากมีรถพยาบาลของวัดด้วยตอนนี้
อ่า
คือทุกอำเภอนี่มีหมดแล้วในสารคาม
<laughs> ครับแต่ของตัวเองไม่มี
ยังอยู่วัดยังไม่มีนะครับ
วัดให้บริจาคให้ให้คนอื่นเยอะมากกว่าตัวเองอีกสุดยอดสุดยอดบารมีนะครับ
เพื่อสังคม
อ่าแล้วก็ฝากถึงทุกคนนะครับที่คิดว่าพระอาจารย์ร่ำรวยนะครับพระอาจารย์ไม่มีตังค์เลยครับผม
เพื่อสังคม อ่า
เอาตังค์เขาไปบริจาคหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
โอเคเนาะ
ฝากพระหนุ่มน้ำดีนะครับพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยครับวัดป่าวังน้ำเย็น
ใช่ วังน้ำเย็นนะครับ
ครับผมแล้วก็ทีมงานสิบเอ็ดเสือ
ที่เป็นเสือ
ทีมงานวัยรุ่นที่ตั้งใจสร้างผลงานให้ยอดเยี่ยมครับ
เป็นรุ่นสร้างตัว
ที่สุด ครับผม
ฝากผลงานด้วยครับครับ
กราบขอบคุณครับสวัสดีครับผม